ติ๊กต็อก แน่
อือหือ
ติ๊กต็อก แปลว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เราแบบเล่นกันสนุกสนานฮอตฮิต่ฮิตฮอตกันใช่ไหมคะ
ฮิตฮอตมากใช ตอนนี้
ในจีนเองอย่างที่เรารู้อะค่ะ ติ๊กต็อก เองก็แบบว่าเป็นธุรกิจเนี่ยของเครือของ ByteDance ของจีนเขาใช่ไหมคะ
อืม
แต่คราวเนี้ยตัว ติ๊กต็อก เองเนี่ยมันไม่เออในมันเป็นแพลตฟอร์มของจีนก็จริง แต่มันเป็นของจีนที่ออกมาอยู่นอกประเทศจีน
อ่า อ่ามัน worldwide
ใช่ไหมใช่ไหมแต่ถ้าในในเมืองจีนเขาจะใช้ชื่อว่าอะไร
อืม
เขาใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ
โต่ยิน
อาใช่ก็คือจริงๆก็คือ
อ๋อ่โดยิน
ติ๊กต็อก เหมือนกันคราวนี้อันนี้มาจดทะเบียนข้างนอกก็คือเขาจดทะเบียนที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
คราวนี้ปัญหาของจีนอย่างที่เราทราบๆอะค่ะสหรัฐเองเขาก็กลัวปัญหาเรื่องการแบบอาจเอาข้อมูลฉัน
เข้าถึง
อ่
ไปเออเพราะว่า
ข้อมูลเธอ
า
ยิ่งมีสมาชิกอะค่ะเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเยอะๆ
อือฮึ
มากอืม
เขาก็กลัวรั่วไหลอย่างที่เราทราบกันแล้วเราคือเองจีนเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่สหรัฐเองก็กลัว
อืมใช่ค่ะ
อ่าในขณะเดียวกันเขาเองก็ต้องการขยายตลาด แล้วธุรกิจนี้
ใช่
อ่า
มันก็ไปได้ดี
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกมาบอกว่าเขาจะออกมาแบบรับรองกับทางอเมริกาเองอะค่ะว่าเขาเนี่ยจะหามาตรการป้องกัน
อืม อืม
อืม
พนักงานของเขาทั้งที่อยู่ในจีน
อ่า
แล้วก็พนักงานของเขาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา
อืม
ในการที่จะปกป้องข้อมูลของผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเนี่ยไม่ให้เผยแพร่ออกไป
อ๋อให้มีความปลอดภัยมาก
อืม
ให้มีความปลอดภัย
ขึ้น
เพราะว่าตอนแรกมันมีข่าวแล้วมีกระแสออกมาค่ะ บอกว่าเนี่ยคือพนักงานของ ติ๊กต็อก เองอ่ะที่อยู่ในจีนมันสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ที่เป็นคนอเมริกันที่อยู่ที่ประเทศอเมริกันได้นะ
ค่ะ
คราวนี้เขาก็เหมือนกับว่ามีความกังวลเขาก็คงกลัวมีผลกระทบกับธุรกิจไง
อืม
อ่า
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยนะฉันจะออกมาแบบว่ารับรองความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้เริ่มโครงการใหญ่ที่ชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
Project Texas นะคะโครงการนี้เป้าหมายก็คือเขาบอกว่าเขาจะปกป้องผู้ใช้งาน
อ่าฮะ
ติ๊กต็อก อย่างเต็มรูปแบบเลย
โอ้
แล้วก็รักษาผลประโยชน์ด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา
อืม
คือถ้าพูดกันง่ายๆคือกระบวนการนี้มันก็เป็นกระบวนการปกป้องการค้าของเขาเนาะก็คือธุรกิจ
อ่าค่ะ
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นเกิดโดนแบนขึ้นมา
อ่า
โอ้ก็หมดกันเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
คะอ่าเป็นเรื่องเบาๆในสหรัฐ
ก็คือโฟกัสแค่ในสหรัฐเหรอคะแล้วผู้ใช้อื่นๆในประเทศอื่นๆล่ะต้องตั้งคำถามด้วย
ไม่ก็ก็ต้องเอาใจเพราะว่าก็เราก็รู้อยู่ว่ามันมีการต่อสู้ทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารับรองผู้ใช้สหรัฐนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
อืม อ่า
Project Texas มันก็จะทำให้ครอบคลุมกับผู้ใช้งานทุกคน
โอเค
ในแพลตฟอร์มด้วยอ่ะ
ค่ะ